ขอกลับมาเริ่มกันที่ส่วนแรกเชิญครับคุณประเสริฐครับ
ครับ ครับก็อย่างที่บอกนะครับเรื่อง market situation แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับ ทำไมวันนี้ property บ้านของประเทศไทยเป็น global property แล้วนำไปสู่ข้อเสนอแนะของภาครัฐในการใช้อสังหาริมทรัพย์โดยคนอสังหาริมทรัพย์ก็คือคุณเศรษฐาซึ่งเป็น CEO อดีต CEO ของแสนสิริมาหลายสิบปีแล้วก็คร่ำหวอดในวงการอสังหาริมทรัพย์มาทั้งชีวิตกับนายกรัฐมนตรีท่านใหม่ท่านนี้นะครับเราในฐานะนักพัฒนาด้วยกันเนี่ยก็มีความหวังที่ท่านจะเข้าใจเขาเรียกว่าเราเข้าใจความลึกซึ้งของธุรกิจนี้แล้วก็นำธุรกิจนี้มาขับเคลื่อนประเทศแล้วก็ไม่ใช่เรื่องเศรษฐกิจอย่างเดียวนะครับเป็นเรื่องเขาเรียกปัญหาสังคมด้วยการทำให้คนมีบ้านเป็นของตัวเองไม่ว่าจะเป็นคนรวยคนจนต่างๆนะครับผมว่ามันต้องมองให้ครอบคลุมในทุกๆ segment นะครับท่านอาจจะมีความชำนาญในด้านตลาดบนนะครับผมว่าวันนี้ก็ต้องมาดูตลาดกลางตลาดล่างด้วยเพื่อลดความเหลื่อมล้ำที่ประเทศเรามีซึ่งท่านก็บอกว่าจะลดความเหลื่อมล้ำให้กับสังคมไทยนะครับกับคนที่ขาดโอกาสต่างๆผมว่าบ้านเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีและเป็นการขับเคลื่อนในธุรกิจในระยะยาวได้นะครับในส่วนของ property story อย่างดูตัวเลขนี้ครับ อย่างที่ผมเรียนนะครับวันนี้นะครับ market ตลาดในกรุงเทพปริมณฑลเห็นไหมครับเนี่ยตลาดในครึ่งปีแรกของปีนี้นะครับโตแค่ 7% ใน value นะครับเป็น million บาทนะครับอยู่ที่ประมาณสัก 186,000 กว่าล้าน 187,000 ล้านในขณะที่ยูนิตเนี่ยลดลงนะครับประมาณ 7% เหมือนกันนั่นหมายความว่าตลาด property บ้านเราไม่ได้คึกคักนักในช่วงครึ่งปีแรกนะครับอย่างเหตุผลอันหนึ่งก็คือรอความชัดเจนของการจัดตั้งรัฐบาลทำให้ต่างชาติยังไม่เข้ามาซื้อมากเท่าที่ควรเท่าที่เป็นนะครับก็รอเงินรออยู่มี demand แต่ว่ารอความชัดเจนคือเขากลัวความวุ่นวายในการจัดตั้งรัฐบาลการเลือกตั้งแต่วันนี้เคลียร์และการฟอร์มรัฐบาลเห็นคณะรัฐมนตรีเรียบร้อยแล้วก็ประกาศนโยบายเรียบร้อยแล้วก็มีความสงบนะครับอันนี้คือสิ่งที่สำคัญที่ทำให้นักลงทุนต่างชาติเนี่ยจะเริ่มเข้ามาให้เห็นแล้วนะครับแล้วถ้าเป็นตัวเลขโอนอย่างที่ผมเรียนนะครับตลาดในครึ่งปีแรกเนี่ยโตประมาณแค่ 1% เท่านั้นเองในขณะที่ unit ของการโอนในตัวเลขปริมณฑลเนี่ยลบประมาณ 3% ขณะที่ประมาณตลาดครึ่งปีแรกเทียบกับครึ่งปีแรกเมื่อปีแล้วโต 1% นะครับถ้าดูตัวเลขจะเห็นไหมครับเนี่ยมันถูกค้ำจุนด้วยตลาดของตลาดต่างประเทศเห็นไหมแดงเถือกเลยไหมครับเนี่ย ธงชาติจีนแดงเถือกเลยไหมครับเนี่ย นะครับเนี่ยประมาณใน ตลาดต่างประเทศที่ foreigner ที่มีการมาโอนเขาเรียกว่าอสังหาริมทรัพย์ในกรุงเทพปริมณฑลในบ้านเราในปีนี้นะครับรวมถึงทั่วประเทศในปีนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่าเนี่ยในช่วงครึ่งปีแรกของปีนี้นะครับ 20,000 ล้านเมื่อเทียบกับ 16,000 ล้านโตประมาณ 30% ในขณะที่ total การโอนบวกแค่ 1% นะครับยูนิตก็บวกประมาณสัก 27% นั่นหมายความว่า ตลาดเขาเรียกว่า foreign market นะครับแล้วตัวเลขสีแดงๆนะครับก็คือจีนไต้หวันนะครับแล้วก็เมียนมาเหลืองๆขึ้นมาเห็นไหมครับเนี่ยนะครับแล้วก็เนี่ยเมียนมาส่วนใหญ่นะครับจะเป็นเชื้อเมียนมา Chinese เมียนมาสิงคโปร์ก็เป็นเชื้อสายจีนไต้หวันก็จีนนะครับเพราะอยากย้ายถิ่นมาจากไต้หวันนะครับกลัวเดี๋ยวจีนจะโจมตีก็อยู่เมืองไทยดีกว่านะครับก็มีหลายคนที่เข้ามาทำมาย้ายมาบ้านทั้งไอ้เขาเรียกว่า
อืม
penthouse แล้วก็หรือว่าบ้านนะครับมาอยู่มาแล้วก็มีการลงทุนในเมืองไทยด้วยจะเห็นไหมครับไม่ว่าจะเป็น4กลุ่มแรกเนี่ยจะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นจีนทั้งสิ้น นะครับนั่นหมายความว่าตลาดที่พี่คุณยุทธนาถามพี่ว่าเฮ้ตลาดรัสเซียอยู่ตรงไหนนะครับเห็นไหม other อยู่แค่ 28% รัสเซียอยู่ในนี้รัสเซียยุโรปอเมริกาอยู่ในนี้
อืม
นะครับในขณะที่ตลาด Chinese กับตลาด เชื้อสายจีนนะครับอยู่ด้านล่างประมาณอีกประมาณ 70% นะครับเนี่ยตรงนี้ นะครับนี่คือสิ่งที่ ยังไงยังไงตลาดจีนก็ยังมีผลต่อบ้านเรานะครับที่ค่อนข้างมากนะครับแล้วเราเองก็เฝ้ารอที่จะ คนจีนวันนี้รักเมืองไทยค่อนข้างมากมาเที่ยวก่อนนะครับแล้วก็ผมว่า
อืม ครับ
next step เหมือนกับครั้งที่แล้วเหมือนกันมาเที่ยวแล้วก็ถูกใจแล้วก็วันนี้เขาต้องการหา second home นะครับเพราะเขาผ่านเรื่องโควิดผ่านเรื่องเศรษฐกิจอะไรในเมืองจีนมาค่อนข้างเห็นแล้วว่าเขาควรจะต้องมี
อืม
second home นะครับจากในต่างประเทศในที่ไม่ได้อยู่ในเมืองจีนนะครับซึ่งประเทศไทยเป็น first choice ของเขาในการย้ายถิ่นที่อยู่เข้ามานะครับ
ครับ ครับ
อย่างที่บอกนะครับ
ครับคุณประเสริฐครับนิดหนึ่งครับเคยถามไหมครับว่าทำไมคนจีนหรือคนเชื้อสายจีนเนี่ยถึงได้ชอบอยากจะมีบ้านหลังที่สองในประเทศไทยครับเนี่ยเขาชอบเราตรงไหนครับเนี่ย
ครับ นี่ครับ นี่ครับเดี๋ยวให้ดูภาพนี้ครับทำไมต่างชาติถึงชอบนิยมไทยวันนี้นะครับเพราะเมืองไทยต้องยอมรับก่อนนะครับระบบสาธารณสุขที่ดีนะครับเราผ่านฟูลพรุฟเรื่องการจัดการกับโควิดนะครับและการรักษาพยาบาลแล้วโรงพยาบาลเอกชนบ้านเราวันนี้โอ้โหไม่ว่าจะเป็นบำรุงราษฎร์โรงพยาบาลกรุงเทพโรงพยาบาลสมิติเวชได้รับแล้วก็โรงพยาบาลขนาดกลางได้รับการยอมรับจากต่างชาติมากๆเอางั้นแล้วกันหมอไทยนี่เก่งมากเอางั้นแล้วกันนะครับดูแล้วก็สวิตก็ดีด้วยแล้วราคาก็ไม่แพงเมื่อเทียบกับบ้านเขานะครับนี่คือสวรรค์ดีๆของเรื่องสาธารณสุขในบ้านเรานะครับอันที่2เนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องระบบการศึกษา
อืม
ในช่วง10ปีที่ผ่านมาหรือโดยเฉพาะ5ปีที่ผ่านมาเนี่ยโรงเรียนนานาชาติในบ้านเราสมัยก่อนก็มีแค่เขาเรียกว่าอะไรมี IB เขาเรียกว่าโรงเรียนนานาชาติกรุงเทพ ISB มีแค่
ครับ
บางกอกพัฒนามีแค่ Shrewsbury วันนี้เนี่ยมีทั้ง King College เข้ามามีทั้ง ลักบี้นะครับมีอยู่ในมีในทั้งชลบุรีทั้งภูเก็ตเห็นไหมครับเนี่ยการศึกษาบ้านเราเพราะเวลาเขาย้ายก็จะมีบ้านอยู่ในเมืองไทยหรือจะย้ายมาทำงานในเมืองไทยเนี่ยลูกต้องมีที่เรียนด้วย เขาไม่สามารถโรงเรียนเรียนไทยได้ระบบ
อืม
International School บ้านเราก็มีความพัฒนาที่รุดหน้ามากๆนะครับและอีกอันหนึ่งนะครับก็คือเสถียรภาพของค่าเงินบาทเมื่อเทียบกับภูมิภาคนี้ผมบอกให้เลยว่าเราคือสวรรค์ดีๆนี่เอง นะครับตรงนี้นะครับแล้วอีกอันหนึ่งความเป็นมิตรของคนไทย อันนี้ทำให้ใน CBD ในกรุงเทพและเมืองท่องเที่ยวเห็นไหมครับวันนี้มันเป็น global property ไปละ นะครับนี่คือเหตุผลที่คุณยุทธนาถามนะครับวันนี้เขาฟูลพูฟแล้วเมืองไทยเป็นเมืองที่น่าอยู่นะครับสำหรับเขาแล้วก็เป็นมิตรมีความเป็นมิตรไมตรีสำหรับเขาแล้วก็มีระบบการศึกษาระบบสาธารณสุขที่ดีเพื่อรองรับในภาวะที่เขาเรียกว่า
อืม
crisis อย่างที่เขาเคยประสบมาในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมานะครับนี่คือเหตุผลที่ทำให้ต่างชาติเนี่ยนะครับเนี่ยตัวเลขต่างชาติเนี่ยนะครับเนี่ยหลังจากโควิดขึ้นมาเนี่ยกลับขึ้นมาในปี 22 เลยนะครับเนี่ย ต่างชาติเนี่ยขึ้นมาโอนบ้านของเราเห็นไหมครับเนี่ยคนจีนขยับขึ้นมาเนี่ย
อืม
new high เมื่อปีที่แล้วเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยและปีนี้ก็อยู่ในระดับที่
อืม
new high ระดับเท่ากับปีที่แล้วเลยนะครับในปี 22 ในครึ่งปีแรกของปี 23 นี่คือเหตุผลที่มันเป็นเครื่องพิสูจน์แล้วว่าเมืองไทยเป็น global property แล้วนะครับเหมือนกับที่เราเมืองคนไทยไปซื้อบ้านสมัยก่อนไปซื้อบ้านที่บอสตัน หรือไปซื้อบ้านที่ฮ่องกงหรือไปซื้อบ้านที่ต่างประเทศเห็นไหมครับเนี่ย
อืม
นะครับในลอนดอนเนี่ยครับอย่างเงี้ยเมืองกรุงเทพและเมืองท่องเที่ยวของเราเนี่ยวันนี้เป็น global property ไปอย่างเต็มตัวแล้วครับ นะครับจากตัวเลขที่เห็นนะครับแล้วก็
อืม อา ครับ
ที่เราสัมผัสได้นะครับเนี่ยนะครับและอย่างที่บอกนะครับ New Launch เองก็วันนี้ก็มีการเปิดตัวมากขึ้นแล้วก็แต่ว่าสิ่งที่สำคัญคือ supply เริ่มเหลือมากขึ้นเพราะวันนี้ตลาด domestic วันนี้ต้องยอมรับว่ายังไม่ค่อยฟื้นตัวเท่าไหร่ นะครับเพราะว่าต้องยอมรับตลาดกลางล่างเนี่ยต้องเรียกว่ากรอบเลยครับคุณยุทธนานะครับในช่วงโควิดที่ผ่านมาใช้เงินออมแล้วก็ก่อหนี้ไประดับหนึ่งจากเศรษฐกิจที่ยังไม่ฟื้นตัวนะครับและการ
ครับ อืม
มีรัฐบาลทุกคนก็เลยคาดหวังรัฐบาลชุดนี้ค่อนข้างเยอะเพราะว่า ได้เขาเรียกว่าได้รับแรงกดดันมาจากเรื่องโควิดที่ผ่านมาแล้วก็ทำให้ไม่สามารถหารายได้ได้เท่าที่ควรโดยเฉพาะตลาดกลางล่างเปอร์เซ็นต์การปฏิเสธสินเชื่อค่อนข้างเยอะมากๆในตลาดกลางล่างเห็นไหมครับเนี่ยและแต่จะไปบูมในตลาดบนซึ่งมีชาวต่างชาติเข้า มาทดแทนนะครับนี่คือสิ่งที่เราเห็นนะครับทำให้ supply ในตลาดเหลือมากขึ้นนะครับการดูดซับลดลงนะครับโดยเฉพาะตลาดลูกค้าที่เป็น domestic demand นะครับนี่คือ
อืม
ภาพรวมนะครับภาพรวมของตัวเลขก็คือโดยสรุป take away ในส่วนของครึ่งปีแรกเนี่ยอย่างที่บอกนะครับก็ ตลาดเราไม่ได้โตนะครับตลาดเราสามารถไม่ถดถอยจาก demand ของต่างชาติซึ่งยังไม่ได้เข้ามาอย่างเต็มที่นะครับรอความชัดเจนของการจัดตั้งรัฐบาลนะครับถ้าเข้ามาเต็มที่ผมว่ามันน่าจะ
อืม
มีกำลังในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจเราได้มากกว่านั้นแต่สิ่งที่สำคัญเดี๋ยวเราต้องจัดระเบียบผมว่าวันนี้เราเป็นโอกาสของเราแล้วนะครับในการที่จะใช้อสังหาริมทรัพย์ในการขับเคลื่อนระบบเศรษฐกิจนะครับเราจะทำยังไงให้เป็นประโยชน์แล้วก็เชื้อเชิญไม่อย่าเชื้อเชิญสีเทาสีดำเข้ามาเชื้อเชิญพวกเทคโนแครต
อืม ไม่เอา
ไม่เอาถูกครับคือเราต้องจัดระเบียบให้ดีๆให้มันอยู่ในระบบนะครับอย่างเหมือนกับสิงคโปร์เห็นไหมครับสิงคโปร์เมื่อ10ปีที่แล้ว10กว่าปีที่แล้วเนี่ยเขาใช้วางโครงสร้างอสังหาเนี่ยนะครับในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจเขาโดยการเอาพวกเทคโนแครตเก่งๆจากทั่วโลกเนี่ยเข้าไปที่สิงคโปร์เห็นไหมครับแล้วซื้อบ้านแล้วเขาเก็บ upfront ที่ 35% สำหรับชาวต่างชาติที่ซื้อบ้านในสิงคโปร์เลยนะครับเนี่ยแล้วเอาเงินมาพัฒนาอยู่ในระบบนะครับมาพัฒนาแล้วก็ทำให้คนดีๆในเทคโนแครตเข้าไป สอนหนังสือเป็น professor ในมหาวิทยาลัยในธุรกิจที่เป็น high technology หรือธุรกิจการเงินค่อนข้างเยอะในสิงคโปร์ในช่วงที่ผ่านมานะครับเนี่ยทำให้สิงคโปร์เนี่ยวันนี้โอ้โหต้องยอมรับว่ารุดหน้าไปกับเราอีกหลายขั้นเลย นะครับจะเห็นได้ว่า
อืม
มหาลัยในสิงคโปร์เป็น top 5 ของโลกไปแล้วในขณะที่มหาลัยของในเมืองไทยยังเป็น top 200 อยู่เลย
อืม
นะครับนี่คือสิ่งที่เห็นได้ชัดนะครับนี่คือสิ่งที่เห็นได้ชัดนะครับผมก็หวังว่าเมืองไทยจะเป็นอย่างสิงคโปร์ได้ในวันนี้นะครับ นะครับจะมี
อืม
technocrat เข้ามาซึ่งมีองค์ความรู้มีความตรงเขาเรียกว่าเป็นมืออาชีพนะครับมี corporate governance ต่างๆ เข้ามาทำงานในบ้านเราแล้วเอาเทคโนโลยีก็มาถ่ายทอดให้กับคนเรา แล้วก็ทำให้ประเทศเรา strengthen ขึ้นนะครับเพราะว่าวันนี้ประเทศไทยมีความได้เปรียบนะครับเมื่อเทียบกับภูมิภาคนี้จริงๆ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นสิงคโปร์ฮ่องกงนะครับเขมรลาวพม่าเนี่ยนะครับประเทศไทยมีความได้เปรียบค่อนข้างมากๆจริงๆนะครับจากเหตุผล4ประการที่ผมเรียนนะครับเพราะว
ครับ ครับ
ันนี้เมืองไทยเนี่ยพิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าเมืองไทยเนี่ยเป็นเมืองที่น่าอยู่นะครับโอ้และค่าครองชีพก็ถูกมากเมื่อเทียบกับประเทศไม่ว่าจะเป็นสิงคโปร์หรือมาเลเซียด้วยซ้ำนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็นะครับเนี่ยครับนี่คือสิ่งที่เราเห็นนะครับ
และนี่คือโปร 9 ยกกำลังสองครับ สมัคร Money Plus ออนไลน์ 014 การดูสัญญาณ Divergence อย่างไรให้แม่นยำ สัญญาณ Divergence ใน Money Plus ออนไลน์ 014 เนี่ยเป็นส่วนสำคัญในการดูสัญญาณกลับตัวครับ ก็เลยเป็นที่มาของโปร 9 ยกกำลังสอง สมัคร Money Plus ออนไลน์ 014 นะจะได้รับการเชิญเข้ากลุ่ม Money Plus ออนไลน์ 010 ฟรีครับ เปลี่ยนเลนไปทำกำไรในช่วงตลาด U-turn พร้อมรับหนังสือ Wyckoff มูลค่า 1,690 บาท ผลงานใหม่ล่าสุดจากสำนักพิมพ์ Think Beyond ฉบับภาษาไทยมอบให้ด้วยนะครับ สนใจเชิญครับ สแกน QR Code หน้าจอหรือ Line ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus MONEYPLUS Money Plus ติดกันตรงตัวนะสนใจก็เชิญได้เลยนะครับ